ครับและนี่คือสาระดีๆกับผู้ใหญ่ใจดีของเรากับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญ เนื่องจากว่าหลายต่อหลายท่านชมรายการอยู่ สอบถามเข้ามาฝากประเด็นเป็นคำถามเข้ามาเรายินดีครับติดต่อฝากมาที่เบอร์โทรศัพท์นี้แล้วบอกน้องๆไว้ต้องการจะรู้อะไรหรือต้องการให้ท่านไพโรจน์มาบอกอะไรกับเราในช่วงสามนาทีนี้ส่งคำถามเข้ามาครับเอาละครับเรื่องราวของ เซียนเกษตรกับลุงชัยเนี่ยเราบอกว่าเซียนแต่ละท่านเซียนแต่ละพืชที่เราไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกันเนี่ยมีสาระเรื่องราวมากมายมีวิธีการดีๆที่เขาประสบความสำเร็จอย่างไรดูซิว่าสิ่งที่เขาได้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้จริง ไปครับ
ตอนแรกๆตอนที่ใส่ใหม่ๆนะมันก็ดูปกติธรรมดา
เออ เออเออเออ
เอ๊ะไม่รู้จะได้ผลไม่ได้ผล
เออ
แต่พอเราดูไปสักเกือบเป็นปีแหละ
อ่ะ
ทีนี้มันมันมันเริ่มดีขึ้น
อืม
อ่ามันเริ่มดีขึ้นไส้เดือนอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นเลยนะไม่ค่อยมีเลย
ครับอืม
มันก็เริ่มมีขึ้น
อ่า
แต่ผลผลิตก็เออมันมันก็ดูดีนะ
เออ
เอออย่างเงี้ยก็เลยก็เออมันน่าจะดีผมผมเลยนึกอย่างนั้นนะก็เลยใช้ใช้มาก็เออเห็นมันดี
เนาะ ครับ อ๋อ เออ อืม
แต่ถ้าระยะแรกๆนะ
นี่เอง ครับ
มันมองไม่ออกมันมองไม่ออกมันไม่รู้ว่าดียังไงแต่พอเราใช้ไปใช้ไปสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนขึ้นมันมันเริ่มเปลี่ยนแปลงตรงตรงบริเวณอะ
เออ อ่าอ่า อ่า อืม อืม เออ
ที่เห็นเลยว่าไส้เดือนมันมีเยอะขึ้น
เอ๊ะแล้วสภาพของทางมันใบมันเนี่ยเราสังเกตเห็นมันเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ก็บางต้นเมื่อก่อนเดิมๆนะ
ครับ
มันดูเหลืองๆไปบ้างแต่พอเราใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมันเขียว
โอ้ อืม
มันเขียวดี
เออ
มันเขียว
โอ
แต่แต่ไม่ถึงกับเขียวเข้มนะแต่มันเขียว
้ อ่า ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติของมันดูดีขึ้น
โอ้ครับครับกับเรื่องราวที่พี่สุศักดิ์เล่าให้ฟังแล้วกับเห็นที่คนงานกำลังทำอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมครับเราเชื่อนะครับว่าหากวันนี้ท่านเห็นภาพนี้แล้วท่านไปทำตาม ได้ประโยชน์แน่นอนแต่กระนั้นก็เถอะอยากให้ฟังเรื่องจริงอย่างนี้เอาเสียงตรงๆจากเกษตรกรเลยดีกว่าพี่ชูศักดิ์อยากฝากอะไรถึงพี่น้องเราบ้างครับ
ครับ สิ่งที่ผมเคยทำปฏิบัติมาก่อนนะครับเมื่อก่อนผมใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
แต่ต้นทุนการผลิตมันค่อนข้างสูง ปาล์มน้ำมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ทีหลังผมก็ได้รู้จากเพื่อนบ้านสทโอ่งเขาคุยให้ผมฟังแนะนำเสร็จแล้วผมก็ลองทดลองนำมาใช้ ต้นทุนการผลิตก็ถูกลงแล้วปาล์มของผมก็ได้ผลดี
อืม
ไม่แพ้ปุ๋ย เคมีแต่ว่าเราต้องใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่ง
อืม อืม
ช่วงแรกๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะไม่ยังยังมองไม่ค่อยออกแต่พอผ่านพ้นไปสักหกเดือนขึ้น
อืม อืม
ผลเริ่มตามมาทันทีเลยครับถ้าท่านไม่มั่นใจก็ลองทดลองใช้
อืม
สักเล็กน้อยก่อนลองทดลองแล้วสังเกตดูแล้วท่านจะเห็นผลว่าปุ๋ย
อ่า
ยี่ห้อนี้โอ้โหสุดยอดอย่างนี้
นี่ <laughs> โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆนี่คือบทสรุปที่สมบูรณ์สุดๆแล้วผมว่านะเพราะนี่คือเกษตรกรที่เขาทำจริงปฏิบัติจริงและมีประสบการณ์โดยตรงเลย แล้วอีกนิดนึงนะครับพี่สุศักดิ์ครับ ปริมาณที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรของเราเนี่ยใส่ไปเยอะไหมครับต่อต้น
ก็ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ผมใช้ต้นละหนึ่งกิโล
ต้นละหนึ่งกิโลโอ้ยังเล็กอยู่
ปาล์มเล็กๆครับ ครับแต่ว่าผมก็ใส่บ่อยๆอ่าบ่อยๆสักครั้งพอตัดปาล์มไปได้สักครั้งสองครั้งก็ใส่
อืม ครับ
ถ้า
อืม
ยิ่งปาล์มโตขึ้นก็เราก็เพิ่มปริมาณไป ไปไปครึ่งหนึ่งอ่ะตามส่วน
ตามส่วน อืม
ก็ได้ผลดีครับแล้วต้นทุนการผลิตแน่นอน
โอ้
ต่ำลงเพราะว่าราคาถ้าไปเทียบกับปุ๋ยเคมีนี้ ปุ๋ยเคมีสูงกว่าเยอะ
อืม
แล้วได้ผลดีเมื่อก่อนจากที่เราไม่เคย มีไส้เดือน
ครับ
เราก็เห็นไส้เดือนเยอะขึ้น
อืม
ก็สุดยอดเท่าที่ผม
อืม
รู้จักมา
โอ้โหชัดเจนครับต้องบอกว่านี่คือมัทุรสวาจาที่เราได้ยินในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะวันนี้กับรายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณพี่ชูศักดิ์นะครับที่มาเล่าเรื่องจริงจากปากให้เราฟังแล้วก็บอกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรนะ
ครับผม ครับ
จะได้หันกลับมาช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินไทยผืนนี้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตต่อไป เอาละครับวันนี้รายการเซียนเกษตรมีของที่ระลึกมาฝากนะที่ใช้อยู่เป็นปลาตัวใหญ่เนาะห้าสิบโลเนาะ
ครับ
วันนี้ผมมีปลาตัวน้อยห้ากิโล <laughs> เพื่อจะเอาไปทดสอบทดลองใครปลูกพืชเล็กพืชน้อยก็เอาไปใช้ได้นะอ้าวเจ้าหน้าที่ขอหน่อยนี่มาแล้วอัพน่านี่ครับห้ากิโลกรัมนี่ฮะเนาะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เอาไปใส่ลองดู
ครับ
ถ้าดีค่อยไปใช้ปลาตัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณด้วยปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์ปลามังกรของเรานะครับ และนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับปาล์มเขาวันนี้ เกินคาด สิ่งที่เขาเคยได้กลับมาถึงเวลานี้ มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์และเปรียบเทียบได้เห็นชัดมากที่สุดแล้วนะครับว่าการที่เขาเติมธาตุอาหารลงไปในดินการที่เขาพรวนดินการที่เขาเห็นไส้เดือนดินในแปลงปลูกของเขาเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดปรารถนาของเกษตรกรทุกพืชเลยก็ว่าได้เอาละครับมาถึงตรงนี้ลุงชัยอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหรืออาจจะเป็นพี่น้องข้าราชการที่เพิ่งเกษียณอายุหรือจะ early ออกมาแล้วต้องการจะมีอาชีพอีกสักอาชีพหนึ่งนั่นคืออาชีพในการเปิดร้านขายปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีดินไม่มีเคมีผสมผลิตด้วยระบบที่ทันสมัยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นระบบที่หลายๆคนติดตามแล้วเอาไปใช้แล้วได้ผลดีนั่นคือระบบละลายช้าหรือภาษาปุ๋ยเขาเรียกว่า slowly release นั่นเองนี่คือวิธีการหนึ่งของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรให้เหมาะสมต่อการดูดซึมเอาไปใช้ธาตุอาหารต่อพืชแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกสรรสิ่งดีๆอย่างนี้ได้ แต่หลายคนบอกว่าซื้อปุ๋ยผิดหวังทุกครั้ง เพราะท่านติดต่อแต่คนขายที่เข้าไปในพื้นที่เปลี่ยนพฤติกรรมสักนิดดีไหมครับก่อนตัดสินใจซื้อปุ๋ยกระสอบต่อไปแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนที่โรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยก่อนมาดูซิว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเขาผลิตแบบไหน เรื่องวัตถุดิบเขาทำอย่างไร สิ่งที่เป็นสาระน่ารู้ต่างๆเหล่านี้ลุงชัยพร้อมจะใช้เปิดโรงงานพิสูจน์ให้ท่านได้เห็นกันเอาละครับท่านพร้อมที่จะเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ที่มีมาตรฐานแบบนี้รีบติดต่อกลับเข้ามาหนึ่งพื้นที่หนึ่งศูนย์เท่านั้นนะครับหนึ่งพื้นที่หนึ่งคนหนึ่งแห่งไม่มีคู่แข่งเพราะฉะนั้นโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรหรือท่านใดต้องการจะนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรไปทดสอบทดลองใช้ลองติดต่อสหกรณ์ใกล้บ้านท่านหรือศูนย์จำหน่ายที่ใกล้บ้านท่านได้เช่นเดียวกันการติดตามเรื่องราวของเซียนเกษตรในทุกช่วงทุกตอนมีเรื่องราวดีๆมากมายต้องติดตามให้ตลอดนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบและท่านจะพบกับเรื่องจริงวันนี้ลุงชัยล่ำลาไปแล้วขอบคุณอีกครั้งกับการติดตามรับชมรายการขอให้มีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ